ใครที่กำลังตามหาบ้านเดี่ยวเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ดูหลังนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าใครได้หลังนี้ไป แต่ก่อนอื่นต้องแจ้งแบบนี้ว่าหลังนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคนนะครับ คนที่จะได้เป็นเจ้าของมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่แถวราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ หลังนี้อยู่ในโครงการแกรนด์บริทาเนียนะครับ ราชพฤกษ์พระรามห้าอยู่ใกล้วงเวียนพระรามห้านิดเดียวเองนะ ใกล้มหาลัยราชพฤกษ์นะครับ ออกหน้าโครงการเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยตรงไปประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็จะเป็นมหาลัยราชพฤกษ์แล้ว นะ บอกเลยว่าทำเลดีมากๆนะครับ หน้าโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่นครอินทร์เลยนะครับ ทางเข้ามีสองเกตนะ แลกบัตรเข้าออกระบบรักษาความปลอดภัยนะยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีรปภยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มีกล้อง ซี ซี ที วี ครบนะครับ เนี่ยกล้อง ซี ซี ที วี จะติดอยู่ตามเสาไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ย หายห่วงเลยนะครับ ถนนเมนนะจะอยู่ตรงนู้นนะครับ กว้าง สิบสอง เมตรนะครับ อันนี้คือถนนซอยหน้าบ้านเรานะครับ อันนี้กว้าง เก้า เมตร เข้าซอยเนี่ยซอย สิบ นะครับ บ้านเราเนี่ยเข้ามาซอยที่ สิบ บ้านหลังที่ สี่ นะฮะ จะเป็นบ้านหลังนี้ หลังคาโรงจอดรถต่อเติมให้แล้วเห็นไหม สามารถจอดรถยนต์ในตัวบ้านได้ สอง คันนะครับ พื้นลานจอดก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับ แบบนี้เลย นะฮะ พื้นที่ของตัวบ้านนะครับ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมชั้นบนชั้นล่างแล้วนะครับ สองร้อยห้า ตารางเมตรเลยทีเดียว อันนี้คือพื้นที่ด้านข้างนะครับ มีสวนมีต้นไม้นะแล้วก็มีระบบรดน้ำออโต้ให้ด้วยนะ เห็นไหมตรงนี้นะครับ ซึ่งมีครัวในและก็ครัวนอก ครัวนอกจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเดินอ้อมมาเข้าฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะออกมาจากในตัวบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือด้านข้างนะ แท้งนะครับ ขนาด สองพัน ลิตรนะ ปั๊มซ่อนอยู่ด้านบนนะครับ นี่อันนี้คือโซนด้านหลัง อันนี้จะเป็นห้องที่ทะลุเข้าไปในโซนครัวด้านหลังได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของโซนหน้าบ้านนะ ประตูทางเข้านะครับ ตรงนี้จะเข้าจากทาง ที่จอดรถนะ เราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นช่องเก็บของก่อนเลยนะครับ ที่เก็บของเยอะมากนะ พวกเนี่ยลิ้นชักเก็บของเนี่ยตู้เก็บของพวกเนี้ย บอกเลยว่าถ้าใครของเยอะๆนะมีพื้นที่รองรับแน่นอนหลังนี้มี ที่เก็บของเยอะมากไอ้ตรงเนี้ย ขวามือนะครับ จะเป็นที่เก็บรองเท้าเห็นไหม สวยๆเลยรองเท้าใครสวยๆก็คือได้โชว์เป็นเป็นในตัวด้วยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ ห้องน้ำห้องแรกเนี่ยเราเดินเข้ามาจาก ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำห้องแรกจะอยู่ตรงนี้ สุขภัณฑ์ก็เป็นของใหม่นะของคอตโต้นะครับนี่แยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับ แบบนี้ ห้องนอนห้องแรกจะอยู่ถัดจากห้องน้ำตรงนี้เข้าไปนะครับ พื้นเป็นลามิเนตนะครับในห้องนอนห้องแรกนะ นี่สามารถวางเตียงห้าฟุตได้นะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะมีเจาะเอาไว้ตรงนี้เผื่อติดแอร์เนาะ ห้อง living room นะครับ ห้องรับแขก ติดผ้าม่านแล้วทั้งหลัง มีแอร์ขนาดใหญ่ตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับ ฝ้าเพดานด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะครับ ม่านก็จะเป็นม่านสองชั้นนะครับ มีหน้าต่างทางเข้าหลักอ่ะจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาเข้าจาก ทางลานจอดเนาะ จากที่จอดรถนะครับ เนี่ย ที่เก็บของเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ติดตั้งทีวีนะ ไว้เอาทีวีมาติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะ เห็นไหมอันนี้คือ built-in ไปกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยนะ แล้วเจ้าของบ้านยังไม่เคยเข้าอยู่นะครับ ซื้อไปคือจบเลย คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วผมพูดบ่อยเพราะว่าอะไรมันคุ้มค่ามากสำหรับการจ่าย เพื่อที่จะซื้อบ้านหลังนี้ไปนะครับเนี่ย เห็นไหม ส่วนตรงนี้นะครับ อยากจะเป็นประตูสไลด์เปิดตรงนี้ เป็นประตูสไลด์เปิดปิด ถ้าเปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นห้องครัวนะครับ มีตู้เย็น คือคือของในครัวก็มีครบนะ ตู้เย็นขนาดใหญ่เป็นสองประตูแบบนี้ด้วยนะ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้คือแถมไปให้กับตัวบ้านเลยนะ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว ด้านบนก็มีช่องเก็บของเห็นไหม แล้วก็มีไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอัตโนมัตินะ นี่นะครับ เหมือนครัวเมืองนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เตาอบนะครับ คือพร้อมใช้งานเนาะ มีซิงค์ล้างจานตรงนี้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นเตาแก๊สสำหรับครัวที่อยู่ด้านนอกเนาะ แต่ว่าพอมันไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาตั้งด้านในก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น เตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีฮูดดูดควันติดตั้งให้แล้วพร้อมใช้งานแล้ว ช่องเก็บของก็มีเยอะนะครับ ด้านบนนะ เห็นไหม เนี่ยช่องเก็บของด้านล่างก็มีแบบนี้นะครับ อันนี้คือครัวในนะ อันนี้จะเป็นครัวนอกนะครับ ซึ่งครัวนอกเนี่ย ก็มีครบให้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอัตโนมัติอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับ มีสองเครื่องเลยนะ แถมไปให้ด้วยนะ คุ้มมากนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อเองเลยนะ อาจจะซื้อแค่พวกที่คุณจะต้องใช้เพิ่มเติม นะ ซึ่ง หลังนี้มีให้ก็คือครบแล้วนะ อันนี้คือครัวนอกนะครับ สามารถเดินมาจากหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้นะสำหรับครัวนอกนะ ถัดจากโซนครัวนอกมานะครับ เข้ามาด้านในอย่างนิดนึง ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้าง หลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าสองเครื่องที่แถมไปให้ด้วยเช่นกันนะ ก็จะมี โซนเก็บของด้านบนแบบนี้ให้นะฮะ นี่คือโซนซักล้างด้านหลัง แล้วถัดมานะครับโซนนี้ก็ใช้เป็นครัวได้อีกนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำครัวเพิ่มอีกนะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นโซนพวกแบบเก็บจานเก็บถ้วยเก็บเครื่องดื่มเก็บไวน์อย่างนี้ได้นะครับห้องนี้นะสามารถเปิดทะลุออกไปอีกฝั่งของตัวบ้านได้นะตอนแรกที่เราเข้ามานะตรงเนี้ยนะครับ มีช่องเก็บของเยอะมากนะครับตกแต่งเป็นไฟ แอล อี ดี เยอะเลยนะ บ้านก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมืดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะ มันจะเป็นโซนใต้บันได มองแบบนี้ก็อาจจะดูว่ามันไม่ค่อยกว้างเนาะเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าพอไปดูด้านใน นะครับ ด้านในกว้างมากนะครับเห็นไหม อันเนี้ยใช้เป็นห้องน้องแมวก็ได้นะ ซึ่งเก็บของก็คือเก็บได้เยอะเลยเห็นไหมมันจะสูงขึ้นไปด้านบนตรงนู้น เนี่ยเราสามารถเข้าไปยืนข้างในได้เลยนะสำหรับห้องเก็บของตรงนี้นะ ติดไฟให้แล้วนะครับหาของตอนกลางคืนก็สบายนะส่วนประตูตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ห้องแม่บ้าน เวลาเรา จ้างแม่บ้านดูแลบ้านเนาะก็ไม่ต้องให้เขาไปพักที่อื่นเนี้ยก็ให้พักที่นี้ได้อันนี้เป็นห้องน้ำแม่บ้าน นะครับมีแยกให้นะ สุขภัณฑ์อ่าก็ติดตั้งไว้พร้อมใช้งานมีอ่างล้างหน้ากระจกฝักบัวนะครับติดตั้งให้พร้อม ส่วนห้องนอนแม่บ้านนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นเตียงสองชั้นนะครับสำหรับห้องนอนแม่บ้านนะ นี่มีเตียงด้านบนแล้วก็เตียงด้านล่างนะครับสามารถเอาฟูกขนาดสามฟุตมาวางได้นะ แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะติดให้แล้วนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านบนอีกด้วยนะเห็นไหม พื้นนะครับพื้นบันไดเนี่ยจะเป็นหินแกรนิตนะมีการเล่นไฟ แอล อี ดี ใต้บันไดเป็นขั้นๆแบบนี้เลยทำให้บันไดเราดูสว่างนะถุงบันไดก็ยกสูงเนาะ ติดผ้าม่าน ผืนใหญ่เลยนะครับเป็นม่านสองชั้นนะครับภาพรวมตรงมุมมองเวลาเราขึ้นบันไดมานะครับห้องนอน master จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องพระ ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นแผงควบคุมเบรกเกอร์ไฟนะ จะอยู่ตรงนี้ตรงผนังนะครับแล้วห้องนอนอีกห้องนึงจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนห้องอีกห้องนึงจะอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของพวกแบบเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋ารองเท้าของโชว์นาฬิกาอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละห้อง อันนี้คือโถงบันไดตกแต่งด้วยโคมไฟแบบนี้นะครับ ห้องนอนห้องแรกเดินขึ้นมาเลี้ยวซ้ายครับ นี่ ก็ ตกแต่งพร้อมอยู่เช่นกันนะก็แค่เอาฟูกนะครับขนาดห้าฟุตมาวาง สำหรับเตียงก็มีพร้อมให้แล้ว แบบนี้นะครับ ม่านติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเป็นม่านสองชั้นเลยนะ ออกโทนสีชมพูหน่อยนะ อันนี้โซนฝั่งนี้นะครับ เป็นโซนที่ใช้ติดตั้งทีวีเนาะไว้นอนดูหนังในห้องได้นะครับมีช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ อันนี้คือโซนฝั่งนี้เก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะครับ นี่โต๊ะเครื่องแป้งนะครับชั้นวางของก็มีให้ตรงนี้นะโต๊ะเครื่องแป้งมีลิ้นชัก พร้อมใช้งานมีกระจกให้แบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ชั้นสองนะห้องน้ำห้องนี้ก็จะแยกนะครับโซนเปียกโซนแห้งนะโซนเปียกจะอยู่ด้านในนะครับมีที่ให้นั่งอาบน้ำด้วยเห็นไหม เนี่ยโซนเปียกก็จะกั้นพื้นตรงนี้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ก็เป็นของคอตโต้นะของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องเก็บของห้องเก็บ พวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ใช้เป็นกระจกทั้งหมดเลยเห็นไหม แอร์นะครับอ่ะลืมให้ดูแอร์ แอร์ที่อยู่ชั้นสองเนี่ย จะเป็นแอร์ฝังเพดานแบบนี้ทุกห้องเลยนะครับ นะแล้วเย็นทั่วถึงแน่นอนนะเวลาเราเอากระโปรงกระเป๋าหนังมาวางมาเก็บเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะชำรุดเสียหายเนาะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยห้องมันจะร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว กระเป๋ามันจะหดมันจะชำรุดเสียหายอะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเห็นไหม ตั้งโชว์พวกกระเป๋า รองเท้านาฬิกาชุดสูทอะไรต่างๆเนี่ยเก็บตรงนี้ได้เลยนะมีพื้นที่เยอะมากนะครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับไม้กันสั่นที่ผมใช้ตัวนี้นะเป็นไม้กันสั่นสามแกนนะผมใช้มานานละประมาณหกเดือนละ นะครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้เผื่อใครสนใจอยากจะเอาไปใช้ไว้ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ไปต่อส่วนตรงนี้ถ้าเราไม่บอกก็คือจะไม่รู้นะว่ามันเป็นผนัง ที่สามารถเปิดออกมาได้แล้วมันก็จะเป็นแผงควบคุมไฟนะครับ ระบบไฟของตัวบ้านทั้งหมดนะ จะควบคุมผ่านแผงควบคุมตรงนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ไฟแบบ safety cut นะอันนี้นะครับ นี่ จะติดตั้งเอาไว้ซ่อนไว้ตรงนี้นะ ถัดมาจาก แผงควบคุมตรงนี้จะเป็นประตู สำหรับ ห้องพระ เนี่ยเห็นไหมเวลาเราเปิดเปิดออกมาก็จะเป็นห้องพระนะครับแอร์ด้านบนก็จะเป็นแอร์แอร์ฝังเพดานเช่นกันเห็นไหม นี่นะครับมีโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่นะครับ สามารถ เอาพระพุทธรูปมาตั้งประดิษฐานตรงนี้นะครับใช้เป็นห้องไหว้พระสวดมนต์นั่งทำสมาธิได้นะครับมีช่องเก็บของด้านข้างด้วยนะ ห้องสุดท้ายจะเป็นห้องนอน master นะอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นบันไดมาเลี้ยวขวา ในห้องนอน master นะก็จะมีความกว้างเป็นพิเศษ กว่าห้องอื่นๆนะครับ อ่ะเราไปทีละ ทีละอย่างแล้วกัน เราเข้ามาในห้องนอน master เนี่ย เนี่ยเราก็จะเห็น การ built-in ตกแต่งภายในที่พร้อมอยู่นะแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เย็นฉ่ำเลย นะ ผ้าม่านติดตั้งให้แล้วนะ เนี่ยฝั่งนี้นะครับก็จะมีผ้าม่านกั้นด้วย เพราะโซนนั้นจะเป็นโซนแบบเอาไว้นั่งเล่นนั่งทำงานอะไรพวกนี้ได้เนาะเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ติดตั้งทีวีนะครับ มีตู้โชว์ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นเตียงนะครับ เป็นเตียงนอนนะ ขนาด king size เลยนะ แค่เอาฟูกมาวางนี่ก็สามารถนอนได้แล้วนะสำหรับเตียงนะครับ มีช่องเก็บของหัวเตียงเห็นไหมมีโต๊ะหัวเตียงนะครับ แบบนี้ ในโซนนี้นะครับเนี่ยถ้าเอาม่านมากั้นก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเลย แต่ถ้าเปิดม่านออกก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะสามารถนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะ มีม่านแบบเปิดปิดนะครับ เป็นแบบ เหมือนบานเกล็ดอะไว้บานแบบบังตาเนาะเวลาเราจะมองไปหน้าบ้านก็เปิดได้อย่างนี้นะครับ มีห้องช่องเก็บของนะครับแบบนี้ด้วย นะ ส่วนโซนด้านนี้นะครับ ใช้เป็นโซนนั่งทำงานได้นะ ตรงนี้เห็นไหม ด้านด้านนี้นะครับ ก็จะมีที่วางแบบนี้เอาแค่เอาเก้าอี้มาแล้วก็นั่งทำงานนะครับ ถ่ายคลิปตัดต่อคลิปอย่างนี้ก็ได้เนาะ นั่งเขียนหนังสืออ่านหนังสืออย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยชั้นวางหนังสือเพียบเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ ใช้เป็น ที่ทำงานได้นะฮะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีประตูปิดเปิดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าประตูปิดอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเปิดออกมาแบบนี้ ก็จะเป็น กระจกกับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ นี่มีช่องเก็บของเยอะมากนะครับ ชั้นบนก็มีเห็นไหม แบบนี้นะครับ ใครมีเสื้อผ้าหรือข้าวของเยอะๆนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่เก็บนะครับ ที่เก็บมีเยอะมากนะ อันนี้เอาเก้าอี้มานั่งก็ใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่งตัวอะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อาบน้ำเสร็จก็ออกมาแต่งตัวตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ สุขภัณฑ์ก็ของใหม่นะ เป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โซนเปียก นะจะกั้นเป็นกระจกแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับสำหรับห้องน้ำในห้องนอน master นะ นี่นะครับ จะแยกแบบนี้นะ อ่ะ อีกห้องหนึ่งมันจะเป็นเหมือนห้องลับ ตอนแรกผมนึกว่า มันหมดแค่นี้ แต่จริงๆยังนะครับ ก็จะมีห้องนี้อีกห้องหนึ่ง เปิดออกมา จะเป็น ตู้เก็บเสื้อผ้าอีก เซตใหญ่เลยนะครับ มีหนึ่งตู้ สองตู้ สามตู้ แล้วก็สี่ตู้นะครับ นี่มีหน้าต่างระบายอากาศฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้กระจก แบบนี้นะครับ นี่เป็นห้องลับนะเอาไว้เก็บของไว้แต่งตัวก็ได้เช่นกันนะ พวกเสื้อผ้าชุดสูทชุดอะไรที่มันชุดราตรีชุดเดรสอะไรแบบเนี่ยเราก็มาเก็บตรงนี้ได้นะ มันมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้ให้เห็นไหม เยอะมากนะครับ เนี่ยเวลาเราแต่งตัวก็เนี่ยดูเต็มๆกระจก ฝั่งนี้ก็กระจกนะครับฝั่งนี้ก็กระจกเห็นไหม นี่นะครับ ใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะสามารถติดต่อนัดชมได้ที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ จริงๆก็อยากให้มาเห็นนั่นแหละจะได้รู้ว่าทำทำเลที่ตั้งการเดินทางเข้าออกแล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะส่วนกลางรปภนะครับ แล้วบ้านเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้มาเห็นเนาะ นะใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางการติดต่อ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ใครที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ บ้านหลังต่อไปอาจจะเป็นบ้านของคุณรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ